นี่เราต้องจองโต๊ะนะ ใช
จอง่ จองอยู่เต็ม
อะ
จองอยู่บ่
ไม่จอง
นี่ไงจองไว้
ข้าวฟรีไม่มีที่ไหน นอกจากครัวห้วยทรายที่หัวหินชะอำชะอำชะอำ
อืมแล้วแบบราคาไม่แพงด้วยเนาะอาหารราคา กลับบ้าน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 คุณไป
มันสูงเกิน
แกอยากกินหยัง
อยากกินอะไรเหรอ กินอะไรที่นอกเหนือจากที่เรากินได้ไหม
ขับรถมาจากกรุงเทพเลยนะจ๊ะเพื่อจะไม่กินร้านนี้ ปังด้า
เขาบอกว่าอร่อย
อ่าเขาบอกว่าแซ่บ
เราก็
เรามา
เราหาที่จอดรถยากมาก เราจอดหลังร้าน เราหาร้านไม่เจอ เราต้องวนมาหน้าร้าน
อ่า
พอเรามาหน้าร้านเราก็หาร้านไม่เจอ เราก็กลับ
กลับไปหลังร้าน
ใช่
เอ
ผลสุดท้ายเข้าหน้าร้าน
อ เนาะสั่งอาหารหน่อยจ้า
ครัวห้วยทราย
อันนั้นอะอะไรนะ ผัดหอยเชลล์ผัดหอยเชลล์อะไรนะคะ
หอยเชลล์ผัดเนยกระเทียมวันนี้หมดค่ะขอบคุณ
โอ้ยหนูจะมากินเมนูนี้เลยด้เนี่ย
หอยเชลล์กระเทียมหมด
เมนูแนะนำไข่ตุ๋นต้องสั่งข้าวไหมคะ
ข้าวที่ร้านเราฟรีค่ะเติมได้ไม่อั้นจ้ะ
ข้าวฟรี ข้าวฟรี
แล้วก็กินแต่ข้าวแล้วกัน
เออใครที่กลับงั้นเมื่อกี้ที่สั่งกลับไปยก
เดี๋ยวรอชิมอาหารด้วยจ้ะว่าจะแซ่บบ่
แซ่บสิดูคนเต็มร้านเลยไม่แซ่บได้ไงเนี่ย
แซ่บแหละ คนเต็มร้านเลยเด้อ
นี่เราต้องจองโต๊ะนะ ใช
จอง่ จองอยู่เต็ม
อะ
จองอยู่บ่
ไม่จอง
นี่ไงจองไว้นั่งแล้วจองไว้
จองว่านั่งตัวไหนตัวไหน
เออจองแล้วว่านั่งโต๊ะไหนแต่เดี๋ยวเฮาเฮาลองซิเมืองจะเด็ดบ่จะแซ่บบ่
คั่ว โอ้น่าจะแซ่บมีทั้งต่างชาติหลายชาติเลย ระหว่างที่มองไปรอบๆ
ใช่ แต่เราแต่เฮารีบมากก่อนเพราะว่าเฮาอยากคนเยอะเฮากลัวคนเยอะ เดี๋ยวรอตอนอาหารมาเดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งด้วยจ้า ไปเบิงเขาฟรีแต่เยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ข้าวฟรีไม่มีที่ไหน นอกจากครัวห้วยทรายที่หัวหินชะอำชะอำชะอำข้าวเยอะมากฟรีด้วย
เขาฟรีมากดูดีได้เยอะมากแล้วก็มี
แล้วดูดูโต๊ะ
ต้มยำก็ต้มยำปลากระ
ต้มยำ
ปลากระพงปลากระพงน้ำใส
ใสมาก
แล้วก็นี่มีพริกมาด้วยเยอะมากนะจ๊ะ
ใช่แยกพริกมา เพราะว่าถ้าใส่ไปเผ็ดเผ็ดมาก
นี่นะคะ
นี่
อันนี้น้ำพริกปู
น้ำพริกไข่ปู
เออน้ำพริกไข่ปู
เห็นไหม นี่มันมีไข่มาเหลืองๆนี่
อุ้ยเป็นน้ำแซ่บมากของโปรดของโปรดเอื่อยนะจ๊ะนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งตัวใหญ่มากดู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 
ใช่ใช่
จะแซ่บมากเลย
ปูนึ่งเนื้อปูล้วนๆดูดิอันใหญ่มาก
ใส่ลองชิมนะ ลองชิมนะ จิ้มน้ำจิ้มน้ำจ้าจิ้มเลย โอ้ยเนื้อ
ระหว่างที่ถ่ายอ่ะเราก็ชิมอิ่มแล้วนะ
เนื้อเฮีย
เออไข่ตุ๋น
ลองชิมไข่ตุ๋น
ชิมไข่ตุ๋นเหรออุ้ยควันขนาดนี้อ่ะมันจะควันเราระบายไหมเนี่ย
ที่ตักตรงพี่กุ้งดูไข่ตุ๋นนะคะทุกคน
นี่เขาตักแค่นี้อันนั้นตักยิ่งใหญ่เชียว
กุ้งตัวใหญ่มากใหญ่มาก นี่ ดูดิไอร้อนยังร้อนอยู่เลยว่ากล้ากินอ่ะ
อร่อยอ่ะก็เป็นของโปรดนะแต่ว่าจริงๆมีทอดมันปลากายแต่นี้ปลากายหมดเหลือแต่ปลาอินทรี
อุ้ยอะไร ทอดมันปลาอินทรีเหรอ
ใช่
ดูดิ
กินแล้วอาจจะบินเหมือนนกอินทรี
ชิ้นใหญ่มากทุกคน
หอมด้วยอ่ะ
อืมแล้วแบบราคาไม่แพงด้วยเนาะอาหารราคาบ่แพงแล้วก็แบบ
ใช่ราคาไม่แพง
อาหารก็คุณภาพดีด้วยนะคะทุกคนแบบ อร่อยทุกอย่างเลย
อืม โอเคเลยอันนี้รสชาติอร่อยมาก อร่อยจริง
อร่อยจริงไม่จริงนะ
อร่อยจริง
อร่อยจริงๆอร่อยจน
ๆใช่
อุ้ยเอื้อยนี่เขาเอื้อนว่าอย่าง
ปลาทราย เป็นปลาที่ขึ้นชื่อของร้านนี้เลยแหละขึ้นขึ้นกับชื่อร้านด้วยร้านชื่อ
บอกไม่ทราย
ครัวห้วยทรายอันนี้ก็คือ
ว่าไม่ทราย
ปลาทรายทอดกระเทียม
ปลาใจทอดกระเทียมเลยจ้ะเอาซิมเมืองกรอบวะ ซิมซิมซิม
ชิมเลยชิมเลย
รสชาติเป็นจังได ซิมเลยซิมเลย
เหมือนเหมือนปลาที่เรากินอันนั้นเลยเนาะ
ถ้ากับซิมครบทุกอย่างแล้วแหละนี่ก็มาอีกเมนูหนึ่งที่เขามาขนาดซิมอุ้ยแค่แค่สับก็กรอบแล้วอะ
เขาต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยเนี่ย
อืมลองลองซิม ไหนลองซิมดิ
มันกรอบอร่อย
อร่อยไหม
แต่ต้อง จิ้มกับน้ำจิ้มอ่ะ
หัวปลาอยู่หน่อย อืม กรอบมาก
เหมือน
อร่อย
เหมือนปลาไข่เลยอ่ะ
ได้ความแบบว่ากรอบๆไม่กินอย่างที่น้ำน้ำแล้วก็แบบ กรอบอร่อยอ่ะเป็นเหมือนคล้ายๆปลากรอบมากินที่หัวหินครัวห้วยทรายนะจ๊ะสถานที่จอดรถก็กว้างขวางร้านอาหารกับไม่หมองดังมากมายนะจ๊ะสามารถเดินนั่งได้แต่นี้เขาใหญ่มาห้องแอร์เมื่อกี้เขานั่งอยู่ข้างนอกห้องร้อน ลองซิมเบิง ลองซิมมีอย่างหนึ่งอันนั้นมันดอกไม้
เราจะไม่ชิมดอกไม้
อ่ะลองซิมเบิงลองซิมเบิง
มันกินได้จริงๆแล้วอ่ะ
ลองซิมเบิงอ่ะซิมกับหนังบัก ลองซิมกับนี้
กับมะม่วง
อุ้ยอร่อยอ่ะมีความแบบหวานหอมข้าวเหนียวกับแบบ นุ่มมากนะจ๊ะเดี๋ยวจิ้ม
ขอให้พูดไปคนเดียวแล้วกินอย่างเดียว
หวานหอมนุ่มมากอร่อย
ให้พูดต่อไป
อืมขนมหวานแซ่บหลาย โอเคนะ
ค่ะ
เอาอิ่มไปดิ เอาต่อไปกินกัน
ไปกินก่อนนะ
มาดูบรรยากาศหลังจากทานอาหารเสร็จ
ทานข้าวเสร็จแล้ว
เออทานข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะบรรยากาศก็อ่าบรรยากาศดีมากเนาะแบบตอนเย็นๆคนก็มาทานอาหารเยอะมากนะจ๊ะมีข้าวกระทานเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับนะจ๊ะ
มีทะเลอยู่ด้านหลัง
ใจ
เห็นต้นมะพร้าวไหม
ไหน
ริมทะเลต้องมีต้นมะพร้าว
เห็นแต่บอปลาคาร์ฟเห็นแต่บอปลาคาร์ฟ
อ๋อแต่อันนี้มีบ่อปลาคาร์ฟ
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนะจ๊ะทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็ภายในร้านคนคนคนมากินเยอะมากนะคะ
ใหญ่
ทุกคนเราแบบ เดินออกมาข้างนอกแบบคนเยอะมากใช่ใช่
เขามีหลายโซนมีหลายโซนต้องเดินให้ทั่วถึงนะแมนแมน
เดี๋ยวแพนไปเบิงโอ้โหคนเยอะมากกินอาหารร้านเนี่ย อ๋อหลายค่ะ
ขึ้นไม่ได้
นี่ไปห้วยห้วยซ้าย
ว่าห้วยใช่
หัว เออห้วยห้วยซ้ายอะไรเราใครแวะมากกับมาลองทานเบิงสำหรับมื้อนี้เขาก็อิ่มแล้วอิ่มมากๆเลยเด้อจ้าบรรยากาศดีด้วย
ได้ได้ ฮะ
แจ้งเมาหน่อยได้ไหม
ไอ้นะ
แจ้งเดินออกมาเมาเมาอ่ะ <laughs> เมานะเออ
กลับบ้าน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 คุณไปขี่จักรยานกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยขี่จักรยานอุ้ยมึง ขึ้นได้ขึ้นได้ปะ
มันได้
หรอกเอ้ยมันไม่ล้มหรอก
แต่ขาจะถึงหรือเปล่า
เอ้ยสวย
มันสูงเกินมันขึ้นเดี๋ยวมันลง
สำหรับใครมาคลิปนี้นะคะอ่าเป็นการชิมอาหารที่ร้านอาหารครัวห้วยทรายของเฮาเนาะสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้หัวข้าวน้ำนะจ้าทำไมพี่ต้องช็อต feel ตลอดเลยอะ
ก็มัวแต่ชมวิวอยู่ไงไม่รู้ว่ามันพูดไปถึงไหนแล้ว
อ๋อเออบรรยากาศมันดีเกินไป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 บ๊ายบาย
ใช่ใช่ใช่